วันนี้พบกับยอดนักขายวัยเกษียณที่หาทุนซื้ออุปกรณ์ไลฟ์สดเป็นของตัวเอง คุณหนิงโหน่งจากกรุงเทพ โอ้สวัสดีครับเชิญนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ กิจพรบำรุงราษฎร์นะคะ หนิงโหน่งค่ะ อายุ 64 ปีค่ะ จากกรุงเทพมหานครค่ะ
อ๋อปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับผม
ปัจจุบันเป็นนักขายไลฟ์สดนะคะ
นักขายไลฟ์สด
เป็นนักไลฟ์สดใช่ค่ะ
เป็นนักไลฟ์สด
เป็นนักไลฟ์สดค่ะ
ไลฟ์สดหาผลิตภัณฑ์มาขายเองอย่างนี้เลยไงฮะ
ของบริษัทค่ะ
ของบริษัทอ๋อเหมือนแผนกไลฟ์สดของบริษัทนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขาย ผลิตภัณฑ์ประเภทไหนครับผม
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ
ทำมานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณปีกว่าค่ะ
ปีกว่าๆ
ใช่ค่ะ
เป็นไงเขาให้รายได้เป็นยังไงเป็นเงินเดือนหรือมีค่าคอมมิชชั่นด้วยอะไร
ก็มีเงินเดือนด้วย มีคอมมิชชั่นด้วย
ว้าว
สวัสดีค่ะนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เป็นพนักงานไลฟ์สดขายสินค้าค่ะ ไลฟ์สดขายสินค้าประมาณ 11 ตัวค่ะนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ตอนนี้พี่ก็เป็นเสาหลักของบ้านนะคะ ก็ต้องดูแลคุณพ่อนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็อายุเกือบ 90 แล้วนะ ตอนนี้ก็ป่วยเป็นไตระยะ 3 นะ แล้วคุณพ่อเป็นอดีตข้าราชการนะคะ เรียกว่าก็ยังโชคดีนะที่สามารถเบิกเงินได้ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าบางส่วนที่เป็นยานอกระบบอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาเงินเพิ่ม
พี่หนิงโหน่งครับเชิญครับ โอ้ก็เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพต่างๆนานา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เราก็ต้องมีความรู้เป็นเบื้องหลังเราด้วยที่จะได้พูดได้อย่างน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องศึกษาผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
ต้องศึกษาผลิตภัณฑ์ด้วยนี่คือวิธีการกลยุทธ์ของเราในการขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เริ่มเดิมทีนี่ไม่อยู่สายงานขายมาก่อนทำงานบริษัทมาก่อน
ทำงานธนาคารค่ะ ทำงานธนาคารจริงๆเป็นคนคืออยู่ธนาคารนี่ก็คืออยู่เคาน์เตอร์อยู่แล้วนะคะก็คือขายพวกเงินตราต่างประเทศอะไรอยู่แล้วนะคะก็คืออยู่หน้าเคาน์เตอร์เราก็จะต้อง
อ๋อ
ขายผลิตภัณฑ์ของ
มีการสื่อสารอย่างนี้ตลอดเว่ลาอยู่แล้ว
ใช ก็เลยชอบงานขาย
อ่าฮะพอโลกมันเปลี่ยนไปคราวนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
การขายแบบเดิมก็ไม่ค่อยมีแล้ว
ใช่ใช่คือยอดขายน้อยลงยอดขายตกลงใช่ค่ะ
อ๋อก็ไป
ตกลงไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อแล้วกลับมาสู่เส้นทางการขายแต่เป็นแบบออนไลน์นี่ได้ยังไง
ก็ไปลองพอไปลองปุ๊บ ปรากฏว่า เจ้านาย
เจ้าของ
เขา แอบดูเขาคงน่าจะดูที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
อ๋อ
นะคะแล้วพอเราไลฟ์เสร็จจบใช่ไหมคะเราก็กลับบ้านไปแล้ว
อ๋อ
เจ้านายบอกว่าไปตามเข้ามาเดี๋ยวนี้
เข้างานวันนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยได้งานเดี๋ยวนั้นเลยนะได้งาน
อ๋อฮะ หนึ่งบทเพลงเพื่อเขย่าบัลลังก์แชมป์นั่นก็คือเพลง
ขอจองในใจค่ะ โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ แม้นว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ ฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด ขอบพระคุณค่ะขอบคุณ
วันนี้แชมป์จะออกใครขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ วันนี้อาร์มจากมหาสารคามครับตั้งรับการมาเยือนของนักขายรุ่นใหญ่ไฟแรงอย่างพี่หนิงโหน่งครับ ดูสิว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร จะได้แชมป์5สมัยหรือแชมป์ใหม่ไปลุ้นกันครับ2คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์นะคะแนนแรกขอดูจาก พี่ไทยครับ ผู้เปิดเผยคะแนนแรกว่าใครจะออกนำไปก่อนพี่ไทยธนาวุฒิมอบคะแนน ให้แก่ อาร์มครับผ
ขอบคุณคร
มั
บ
คะแนนต่อไปขอดูจาก ครูสลาครับ ถ้าเป็นชื่อของอาร์มครับคือแชมป์สมัยที่5ทันทีฮะถ้าเป็นชื่อพี่หนิงโหน่งเสมอกัน1-1ต้องดูคะแนนตัดสินจากพี่แอน จบตรงนี้ หรือต้องลุ้นกันต่อ ครูสลาคุณวุฒิมอบคะแนน ให้แก่ อาร์มครับผมแชมป์5 สมัยจ้า
ขอบคุณครับ
ขอดูคะแนนจากพี่แอนครับ อาร์มครับผ
ขอบคุณคร
มั
บ
เป็นไงครับผู้ครับแบบนี้ครับ
พี่นิ่งโหน่งเนี่ยเป็นผู้แพ้ที่มีรอยยิ้มเยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะ <laughs> คือวันนี้ถ้าด้านเทคนิคเนี่ยถือว่าเก่งด้วยกันทั้งคู่นะครับและดูเหมือนว่าพี่นิ้งโหน่งแม่นกว่าด้วย คือไม่มีแผลที่ชัด แต่ว่ามีแผลที่ไม่สมบูรณ์เยอะ อันเนื่องมาจากแรง และก็เนื้อเสียงที่เปลี่ยนไปเท่านั้นเองแต่น้องอาร์มเนี่ยร้องด้วยพลังมากกว่าด้วยความหนุ่มแต่ก็มีแผลที่ชัดกว่าแต่พอรวมๆแล้วน้องก็เหลื่อมอยู่ หวังว่าการมา ที่นี่จะได้พลังไปเพิ่มต่อแล้วก็สิ่งที่ฝันเอาไว้ก็อยากให้สำเร็จครับผมเอาใจช่วยครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ แล้วผู้ชมรายการนะมอบเงินเป็นกำลังใจให้ 3,000 บาทครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พักผ่อนกับทีมงานได้เลยครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล